วันนี้พี่จะมาโชว์เล่นเกมนะครับแบบว่าไม่หัวร้อนให้ดูนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเฮ้ยตีกันตกเฮ้ย Start recording ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็เป็น ทรงผมทรงใหม่นะครับผมก็มีคนถามว่าพี่สินตัดผมใหม่เหรอไม่ใช่ครับพี่ตัดผมเก่าครับผม <laughs> ก็ตัดผมเก่าดิวะแต่ว่ามันทรงผมใหม่ไงใช่ไหมคือแบบโคตรเท่ครับอืมใครอยากทำตามก็คอมเมนต์ไว้นะครับอาจจะยอมให้ทำตามก็ได้นะแต่แบบก็ไม่อยากให้ทำตามเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะมีพวกขี้ก๊อปทำตามก็เปล่าก็ไม่รู้นะห้ามทำตามนะเข้าใจปะใครทำตามจู่เล็กถ้าไม่ขอก่อนถ้าอยากทำตามต้องมาขออนุญาตก่อนแล้วจะอนุญาตให้ทำเข้าใจไหมนี่นะครับวิธีการเป็นลูกแคน เอ็ก โอ นะครับก็คือการที่น้องต้องมีทรงผมอันหล่อเหลาแบบพี่นะครับอืมก็แบบใครบอกว่าทรงผมนี้ไม่เท่นะพี่กระโดดเตะปากแตกเลยนะครับผมแน่นอนว่าส้นเท้าพี่แรงมากนะครับเตะใครทีปากหักเลยนะฮะโคตรโม้อะ หัวแคนกูโม้อย่างงี้วะน้องๆอาจจะสงสัยนะแต่ไม่ต้องสงสัยครับวันนี้พี่จะมาโชว์เล่นเกมนะครับแบบว่าไม่หัวร้อนให้ดูนะครับถ้าคลิปนี้หัวร้อนนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ <laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนพี่เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วนะมาอัพสอบเลยกระจกอันใหม่คือมันสวยมากอะพี่ชอบกระจกสีดำนะมา คนเท่คนหล่อเท่ก็ต้องใช้กระจกอันหล่อเท่นะสีดำไปนะเบาๆ เอ้ยจิ๊ดล่วงไม่หัวร้อนอยู่แล้วโอ้โหวิธีการเล่นเกมให้ไม่หัวร้อนนะครับมันมันไม่ยากเอาจริงๆมันไม่ยากคือเราอะต้องไม่โฟกัสกับเกมมากเว้ยเข้าใจปะคือการที่เราไม่คาดหวังอะเราก็จะไม่ผิดหวังเข้าใจปะนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าตานี้เราจะชนะนะครับเราคิดว่าตานี้เรามาฝึก fast speed ให้ไม่ร่วงตรงกลางนะครับจบภารกิจพี่แค่นี้เลยแล้วตานี้ภารกิจก็ fail <laughs> อย่างเงี้ยอย่าให้ความโกรธมาชนะใจเรานะครับ <laughs> ตานี้เราจะมา fast bridge นะครับอย่างเดียวนะฮะซึ่งเราก็จะไม่หัวร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเรามา fast bridge จะเพิ่งนี่กดอัดคลิปนะฮะอย่าบอกว่าเล่นมาตั้งนานยังไม่กดอัดคลิปนะอันนี้หัวร้อนจริง <laughs> โอเควิธีการเล่นให้ไม่หัวร้อนก็คือการเล่นแล้วไม่ไม่คาดหวังว่าเราจะชนะเว้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับอันดับแรกเลยนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปชื่อคลิปว่าสิบวิธีเล่นให้ไม่หัวร้อนแล้วกันนะครับอันดับแรกก็คือเล่นแล้วต้องแบบต้องใจเย็นต้องใจเย็นแบบว่าไม่คาดหวังการเอาชนะนะครับไม่คาดหวังการเอาชนะนะครับแล้วก็มองทุกอย่างเป็นเรื่องตลกไปเลยนะฮะไม่ต้องแบบว่าหัวร้อนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมองแบบหุ้ยมึงต้องอย่างงู้นอย่างงี้เนี่ยเดินมาอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็เห็นว่าเฮ้ย skin แม่งตลกดีว่ะดูดิมาไล่มาไล่ฆ่าเฉยเลยทั้งที่เรายังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ถ้าถ้ามองอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็จะไม่หัวร้อนใช่ป่ะแต่ถ้ามองแบบว่าเฮ้ย skin skin อะไรวะเนี่ยมึงบ้าไม่เอา skin ดีๆมาใส่วะแล้วแบบเฮ้ยอย่ามาตีกูอย่ามาฆ่ากูดิเฮ้ยอย่าอย่ามาฆ่าอย่ามาฆ่ากูอย่ามาฆ่าแล้วถ้าเกิดเขาฆ่าตายเราก็จะหัวร้อนครับอืมเนี่ยครับเข้าใจป่ะอย่าไปซีเรียสมากเห็นป่ะเออ <laughs> แค่นี้แหละครับก็จะไม่หัวร้อนละโอเคตอนนี้เราก็ก็ไล่ฆ่าคนเหมือนเดิมนะไม่ต้องแบบไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยเราจะฆ่าได้หรือเปล่านะแค่คิดว่าเออวันนี้เราจะมาลองฆ่าคนนะถ้าฆ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับให้คิดอย่างนี้ไปอย่าไปคิดว่าแบบว่าเฮ้ยกูต้องฆ่ามึงให้ได้ถ้าฆ่าไม่ได้วันนี้กูจะไม่นอนแน่อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับมันเป็นความคิดของคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอะแล้วมันจะทำให้เราเครียดและหัวร้อนเมื่อเราฆ่าเขาไม่ได้นะครับแต่เราคิดว่าเอ้ยเอ้ยยิงยิงไปเดี๋ยวก็ตายแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยตายแล้วเออเย่ฆ่ามันได้แล้วมาถึงคนนี้ปุ๊บยิงธนูไปใส่เลยเดี๋ยวนายจะโดนเรายิงแน่ ย่า ย่าย่าถ้าเขายิงมาตกเราก็แค่เริ่มใหม่เห็นไหมฮะ เห็นไหมไม่ต้องหัวร้อนอะไรมากนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ โอเคนี่นะครับไม่ต้องหัวร้อนอะไรมากนะครับก็เล่นชิวๆไปนะฮะ ตีอยู่นั่นแหละแม่งเอ้ยขังแม่งเลยตีกูเหรอฮะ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  ฮะฮะแล้วก็ทักเพจไปร้องอีกปั๊มคิวปั๊มคิวปั๊มคิวเหรอทักเพจไปร้องปั๊มคิวเหรอหึพวกไก่กาปลากระป๋อง มาดิมาดิมาดิ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าเจอคนที่เราแบบเขากำลังจะได้ฆ่าเราใช่ไหมครับแล้วก็แบบอย่าไปซีเรียสอะไรกับเขามากนะก็แค่ฆ่าเขาอย่างใจเย็นๆนะฮะคือถ้าฆ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแค่เริ่มใหม่แล้วก็พยายามเอาชนะเขาไว้ได้นะครับแค่นั้นเองนะครับน้องๆคือพี่ไม่ค่อยสนับสนุนใครที่แบบเล่นเกมแล้วมันพวกหัวร้อน gaming อยู่แล้วเนาะคือแบบมันดูไม่ดีใช่ไหมเล่นแล้วแบบหัวร้อนใส่คนอื่นอย่างเงี้ยเออพี่ไม่ค่อยชอบเลยการที่เล่นแล้วหัวร้อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องคุมสติตัวเองให้อยู่นะครับแล้วก็ใจเย็นๆเนาะเล่นเกมอย่างมีสตินะครับอย่าไปซีเรียสกับเกมนะฮะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับแล้วสังคมเกมจะน่าอยู่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าอีกทีมต่อเลยดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกำลังขุดบล็อกอยู่ตายซะไอ้มันฝรั่ง <laughs> ธนูเฉียดหน้าตายไปแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังต่อบล็อกไปข้างบนนะฮะมีคนถามว่าทำอย่างนี้กดยังไงนะครับก็คือเป็นของ mod Badlion นะครับที่สามารถทำอย่างนี้ได้นะฮะเห็นปะ เออ เฮ้ยลุไม่เป็นไรครับตายก็เริ่มใหม่นะฮะ โอเคครับเราก็ค่อยๆเริ่มฟาร์มใหม่นะไม่ต้องซีเรียสครับน้องแพ้ก็เริ่มใหม่ที่พี่บอกนะมันมันไม่ยากเลยนะแพ้ก็แค่เริ่มใหม่นะเราตายเราก็เริ่มใหม่ได้ใช่ปะเราไม่ใช่แบบว่าตายแล้วตายเลยอะใช่ไหมน้องพี่อยากจะบอกอย่างนี้กับทุกคนนะครับว่าแบบเวลาเล่นน่ะไม่ต้องหัวร้อนอะไรมากนะมันไม่มันมันยังไม่แพ้มันแค่ตายแล้วเริ่มใหม่ไม่ต้องซีเรียสพี่อะเป็นคนที่แบบเล่นเกมแล้วไม่หัวร้อนอะทำได้เป็นปีแล้วอะคือถ้าใครเห็นพี่หัวร้อนนะ acting พี่แกล้งหัวร้อนไปงั้นแหละจริงๆพี่ก็ไม่ได้หัวร้อนหรอกครับจริงๆนะอืมพี่เป็นคนแบบไม่คนหัวร้อนยากนะถ้าเห็นหัวร้อนคือ acting เว้ยใครที่ดูไลฟ์ก็จะรู้นะครับว่าแบบเฮ้ยตีกระตุก เอาใหม่ครับเอาใหม่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเนาะมาแกโดนฉันฆ่าแน่โฮโห ตีไปงานสเต็ปเทพไปเลยเอาบล็อกกระจกอุดตีอย่างนั้นเหรอโฮโหมาเลย What is just duck จะถอยหลังมาตีพี่อ้าวไม่ถอยมาตีช่างมันนะเราก็ไปไล่ฆ่าเขาเหมือนเดิมนะชิปหนึ่งสองสอง เรียบร้อยครับจีจีอ่ะก็แบบว่าไม่มีอะไรตึงๆเลยอ่ะอืมอยากเจอคนที่เล่นโหดๆกว่านี้วะหายากจังเลยอ่ะอยากเจออะครับเออถ้าใครคิดว่าโหดก็เข้ามาเล่นเซิร์ฟกันได้นะ I P M C S C K S N จุด N E T นะครับนะจะมาตีพี่เหรออย่างนั้นเหรอโอ้โหเอ็งฆ่าพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้องเพราะพี่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ไม่รู้โลกไหน แต่ตอนนี้เก่ง เนี่ยครับก็แบบชนะชิวๆแบบไม่หัวร้อนด้วยนะ supreme เออเล่นแบบว่าใช้ยศ supreme อะไรเงี้ยก็เนี่ยใครบอกว่าพี่เล่นแล้วหัวร้อนไม่จริงพี่ไม่เคยหัวร้อนอยู่แล้วครับนี่มาโชว์ทรงผมอันใหม่ด้วยเนี่ยเออแล้วก็มีคนดูบอกว่าให้เล่นแบบว่าไม้ stick ทั้งเกมหน่อยให้เล่นใช้ยศฮีโร่หน่อยให้เล่นใช้นู่นใช้นี่หน่อยอะไรเงี้ยเออพี่ว่าน่าสนใจมากนะครับฝากคอมเมนต์มาเรื่อยๆหน่อยนะว่าอยากให้ทำอะไรอีกนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะคือพี่อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆอ่านแล้วแบบว่าเดี๋ยวทำตามบางทีไม่ได้ตอบแต่กดหัวใจให้คืออ่านแล้วนะบางทีตอบไม่ไหวจริงอ่ะมันสามสิบกว่าคอมเมนต์เลยอ่ะ <laughs> เยอะมากช่องอื่นอ่ะเป็นร้อยช่องเราสามสิบก็เยอะแล้ว <laughs> เออก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับพี่ชอบคอมเมนต์นะพี่ชอบอ่านนะเออแบบนี้สวยมากเลยอะ โอ้ my god แบบสวยมากว้าวชุดนี้ก็เหมาะกับการเที่ยวทะเลดีนะ ไปบุกเลยน้อง ถ้าเกมนี้เล่นแพ้ใช่ไหมวิธีการที่เล่นแล้วไม่ให้หัวร้อนเนี่ยก็คือแบบมองมันแบบว่าเออคลิปเนี้ยตอนเนี้ยเรามาดู map สวยๆกันนะไม่ได้ตั้งใจแบบมาเล่นให้เพื่อชนะอะไรเงี้ยเข้าใจปะ ตั้งใจมาดู map สวยๆกัน จะบอกเลยว่าเขาโดดมาตีพี่ตกเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เสียวางอะไรอยู่เรานะพี่แค่ตายนะแต่ก็ไม่ตายด้วยนะ แค่ fast bridge ใหม่ไปครับ let's go let's go let's go ไป ไก่จะทำอะไรฉันได้ละโฮโฮ ตามนั้นแหละ ไอ้ มามาอยู่ใน map ต่อไปกันแล้วนะฮะก็เมื่อกี้แบบว่าเออพี่ว่าหูฟังมันไม่ค่อยดีนะครับหูฟังพี่มันเสียเมื่อกี้เล่นแล้วหูฟังแบบเสียงมันดับไปข้างหนึ่งนะมันก็เลยหลุดออกมาก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนแบบนิดนึงนะครับไปตอนนี้ก็เราก็ fast bridge เหมือนเดิมนะถึงกลางคนแรกเหมือนเดิมเพราะว่าเราเราหดเกินอะไรเงี้ยเออเราหดเกินอะฟาร์มไปเรื่อยๆเมื่อก็นั่ง ใครมาตรงกลางเฮ้ย เราฉวยโอกาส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 นี่ขุดเตียงเขาเลย ไปแล้ว อุ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าดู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  ดูดูไปโอ้เกือบแล้วนิดเดียว <laughs> นิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยอะไรละทับ shop แม่งเดียวเลย <laughs> พี่ว่าทับ shop ใหม่มันสนุกมากเว้ยถ้าใครถ้าใครได้มาลองนะแล้วตอนนี้ shop ทับ shop แม่งถูกลงด้วยนะเออ เอาดิตามได้ปะล่ะตามได้ปะล่ะตามได้ปะล่ะ ยาเมโลยาเมโล ยาเมโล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  ฆ่าพี่ได้ไงวะ มาดีมาดีเข้ามาดี โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อยากให้ทำคลิปอะไรคลิปหน้าคลิปอะไรบอกด้วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ไอจูเล็ก